การจะกำจัดความอยากก็ต้องพิจารณาสิ่งที่ใจอยาก เช่นอยากได้อยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอย่างนี้เป็นต้น แต่ก็ไม่สามารถทำให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ เวลาร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายจะตายก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา ความทุกข์ใจนี้เกิดจากความอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่ใช่เกิดจากความแก่ความเจ็บความตายของร่างกาย ถ้าไม่อยากจะทุกข์กับร่างกายไม่อยากจะทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตายก็ต้องยอมรับความจริงยอมรับว่าร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วก็ไม่ฝืนไม่อยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พอฝืนได้หยุดความอยากได้ใจก็จะไม่ทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย ต้องพิจารณาว่าร่างกายนี้มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันทุกคนไม่มีใครหักห้ามมันได้แต่เราไม่สามารถเราไม่จำเป็นจะต้องไปทุกข์กับมันได้ เพราะถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของความทุกข์ใจของเรานี้เกิดจากความอยากของเราเอง อยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะเราอยากให้ร่างกายนี้อยู่ไปนานๆเพราะเราอยากจะใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือในการหาความสุข เพราะเรามีกามตัณหาความอยากจะเสพรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆและการจะเสพรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆได้เราก็ต้องมีตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ต้องมีร่างกาย ถ้าร่างกายเป็นอะไรไปไม่สามารถใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือเสพรูปเสียงกลิ่นรสได้เราก็จะทุกข์เราก็จะ ไม่มีความสุข เพราะว่าเราเป็นเหมือนคนติดยาเสพติด รูปเสียงกลิ่นรสนี้มันเป็นเหมือนยาเสพติด และเครื่องมือที่จะเสพก็คือร่างกาย เราจึงรักร่างกายหวงร่างกายอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เกินความเป็นจริงไม่สนใจความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไร เลยก็เลยทำให้ใจเราทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยง เราจะไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้เพราะมันเป็นธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งไม่มีตัวมีตนไม่ใช่ตัวเราของเราที่เราจะไปบังคับมันได้ ถ้าเรา ไม่อยากจะทุกข์กับร่างกายเราก็ต้องปล่อยวางร่างกายยอมให้ร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายตายไป พอเราปล่อยได้เท่านั้นใจเราก็หายทุกข์ขึ้นมาทันที